สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ จะทำอะไรดี ลุงไม่อยู่ <laughs> โมนาก็เลยไปลวกไส้ไปหยิบไส้มาค่ะ แล้วก็ลวกเลยนะคะ อันนี้คือไส้ตัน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  กินให้สะใจนะคะ กินเหลือจากที่เราลวกแล้วเอามาจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว โมนาก็จะเอาไปหมักซอสแล้วก็เอาไปอบนะคะ อบไว้กินเนาะ อบไว้
ก่อนอื่นเลยนะคะ ไส้ตันเนาะ ไส้อ่อนที่เราเอาออกมาจากตู้ฟิต เอาออกมาจากตู้ฟิตตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เราก็เอามาตั้งไว้ให้เขาละลาย เอ้ย อยากกิน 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 อันนี้โมนาก็จะเอามาตัดส่วนไส้พวงเล็กๆออกให้เหลือ แล้วก็จะโรยเกลือเลยนะคะ โรยเกลือเพื่อล้างนะคะ โมนาใช้เกลือสองชนิดเลยเนาะ ล้างกลิ่นคาวออกสักหน่อย สักสองน้ำนะคะ โมนาล้างสักสองน้ำ ผสมทั้งเกลือเม็ดแล้วก็เกลือละเอียดนะคะ โมนาก็จะขยำขยำเลยนะคะ ขยำขยำไปเลยสักสองน้ำค่ะ ล้างเสร็จสองน้ำเราก็สงเลยนะคะ ล้างน้ำเกลือสองน้ำนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าเนาะ แล้วก็สงขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มเนาะ ในช่วงขณะที่โมนาล้าง โมนาก็ตั้งเตาไว้ข้างหลังโมนานะคะ เนาะ ตั้งเตานี่โมนาก็ใช้ใบตะไคร้ที่โมนาปลูกเอง โมนาก็เอาใบๆที่มันยาวๆนะคะ ตัดๆมาแล้วก็เอามาใส่ไว้ก่อนเนาะ มันจะได้เหมือนดับกลิ่นคาวเนาะ ตามภาษาบ้านนอกที่เราเคยทำนะคะ โมนาก็สงใส่ลงไปเลยค่ะ ปากก็อาจจะแงบๆหน่อยนะคะ พอดีมีญาติพี่น้องโทรมา โมนาก็เลยต้องมาเติมเสียงข้างหลังค่ะ เพราะว่าเวลาของเราที่เมืองไทยไม่ตรงกันนะคะ ช่วงเวลาที่เรารอไส้ให้มันสุกสักหน่อยนะคะ เราก็เตรียมไปทำน้ำจิ้มเลยนะคะ วันนี้โมนาจะทำน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแจ่ว คุยกับทางไทย ก็เลยได้ทำน้ำจิ้มแจ่วไปในตัวนะคะ ทั้งทางไทยและทางเทศนะคะ ถามเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศด้วย ว่าเขาทำน้ำจิ้มแจ่วแบบไงเนาะ เพื่อนก็บอกพริกป่นนะจ๊ะ ผงชูรสนะจ๊ะ น้ำมะนาวนะจ๊ะ แค่นั้นเลยจ้ะ บีบลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว พอใส่ข้าวคั่วแล้วมันเป็นความรสชาติที่มันแจ่วจริงๆเลยเนาะ นี่ดูไส้ดิ ไส้เป็นดุ้นๆ ไส้เป็นไส้เลยนะคะ มากินด้วยกันกับโมนานะคะ เดี๋ยวโมนาขออนุญาตตักแป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้จะพาแซบ แซบไส้ตันนะคะเนาะวันนี้เป็นได้ไส้ตันอ่อนมา8 ขีดนะคะ อันนี้คือ8 ขีดเนาะ มาขยายแล้วได้แค่นี้มาลวกแล้วได้แค่นี้นะคะ กับน้ำจิ้มแจ่วของเราค่ะทำสไตล์แจ่วของโมนานะคะ พริกป่น ผงชูรส น้ำปลาไม่ได้ใส่แค่บีบมะนาวลงไปนะคะเนาะลองมาชิมด้วยกันกับโมนานะคะมะนาวเนาะ พริกป่น พริกป่นอะพริกแห้งเนาะพริกแห้ง มาเลยค่ะ ต้องมีหมอนดันเอวนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้อยู่บ้าน ออกกำลังกายตัวเองจากเมื่อเช้าเก็บถ้วยเก็บชามไปแล้ว นอนนี่ก็บ่ายสองบ่ายสามไม่ใช่นอนนะคะ คือนอนแล้วออกกำลังกายถ้าออกกำลังกายที่โยก โยกหัวเข่า ขออภัย เหมือนหายใจไม่ทันเนาะแย่เนาะสุขภาพแย่เนาะก็โยกออกกำลังกายแล้วท้องมันหิวค่ะ ต้องลุกขึ้นมาทำจะทำอะไรดี ลุงไม่อยู่ <laughs> โมนาก็เลยไปลวกไส้ไปหยิบไส้มาค่ะ แล้วก็ลวกเลยนะคะ อันนี้คือไส้ตัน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  กินให้สะใจนะคะ กินเหลือจากที่เราลวกแล้วเอามาจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว โมนาก็จะ เอาไปหมักซอสแล้วก็เอาไปอบนะคะ อบไว้กินเนาะ อบไว้กินต่อ วันนี้โมนาก็ขอกินแบบไส้ลวกก่อนนะคะเนาะ ไส้อ่อนเนาะ ถ้าไปทำไส้ตันทอดใช่ไหมคะ ทอดกระเทียมเนาะ เนี่ยโมนาจะทำไส้ตันทอด เดี๋ยวตอนนี้กินแบบลวกก่อน มันใส่กับพริก พริกป่นแล้วข้าวคั่วเนาะหอมหอมพี่น้อง ต้องหั่นเล็กๆนะ หอมค่ะ สั่นเลยมือไม้สั่นหิว อันนี้ก็คือท่อนใหญ่นะคะ ไส้ตรงใหญ่เนาะโมนาเอาไปผ่า ลองมาผ่าลองกิน ฝรั่งเห็นฝรั่งตกใจแล้วเนี่ย กินแบบเนี้ย อันนี้ชิ้นใหญ่เนาะ มีมีดด้วย สะใจพี่น้อง ว้าหน้าตาสวยๆกินน่ากลัวจัง <laughs> ความอยากไม่ปณีใคร อยากแซ่บ คิดถึงเวลาเขาไปทำใส้ตันทอดน่ะ ได้น้อยเดียวเนาะ มันยังร้อนนะคะ แครอทใส่น้ำมันพืชแล้วก็ใส่ เครื่องปรุงของเขานะคะ เนาะ แครอท เขาตั้งกล้องระดับไหนมันจะได้เห็นชัดๆ เผ็ด โมนากินเผ็ดไม่เก่งแต่ก็อยากแซ่บนะคะ ได้ อยากกินค่ะ แมวไม่อยู่หนูล่าเริง แกไม่ว่าอะไรหรอก แต่เพียงแต่เราก็แค่ อาย <laughs> เกรงใจเขาหน่อยนึงเนาะ อร่อย สะใจค่ะ <laughs> ไส้ กินไส้จะหมดพวงแล้วนะ ฝรั่งเห็นฝรั่งต้องตกใจแน่เลย เดี๋ยวฝรั่งดูคลิปฝรั่งต้องตกใจแน่เลย อีคนนี้ทำอะไร จับกล้องให้มาใกล้ๆ <laughs> อ๋อ เจ็บเอว อ้าว อ๋อ สมใจอยากมาก ไส้นะคะ มันเผ็ด คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบอ่ะเนาะ แต่คนชอบกันก็คือชอบ คนไม่ชอบก็ ยี่กินอะไรวะ อะไรเงี้ย พี่น้อง กรุบกรุบดีแท้ เผ็ด อันนี้ดูไส้น้อยเนาะ อันนี้ดูไส้ใหญ่เนาะ ลองชิมไส้ใหญ่สักอันดิ อร่อยจริง เสียอย่างเดียวเผ็ด ใส่แค่พริกแค่ช้อน เนี่ย ช้อนเนี้ย ใส่แค่ครึ่งเดียวนะ แต่คือก็อย่างว่า ถ้ากินอย่างนี้มันต้องแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ากินไม่ซีดไม่ซัดมันก็ไม่คือ มันก็ไม่เผ็ดเนาะ มันก็ไม่เผ็ด เพี้ยนแล้วเพี้ยนแล้ว โอ้ย เผ็ดมากก็ปวดหัวแล้วเด้เนี่ย กินจนไม่เหลือพริกแล้วอะ สะใจ อร่อยมาก มันสุกแล้วนะคะ <laughs> ไส้อ่อนเนาะ อร่อย อร่อยจังหู้ หู้ อร่อย ไม่มีพริกแล้วแม่ <laughs> พริกหมดแล้ว เคลียร์ถ้วย เคลียร์ถ้วย เช็ดมือ มะนาวบีบ เวลาหิวอะไรก็อร่อย อะไรก็แซ่บ คุณเวลากินอิ่มแล้วอะไรก็ติ อันเนี้ยเหมือนไม่มีน้ำพริกแล้วก็ตินะคะ ต่อไปเนี้ย เหมือนเวลากินแล้วมันจะมีกลิ่นนะ กลิ่นขี้ <laughs> อร่อย อร่อย อร่อยสะใจ คำหนึ่ง อันนี้ก็เป็นผัดแครอท เดี๋ยวโมนาจะตักข้าวมากินนะคะ รองท้องเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้กินเผ็ดๆไปแล้วไม่มีข้าว เดี๋ยวกินข้าวทีหลัง แครอท กินเผ็ดแล้วมากินร้อน มันหวาน แล้วมันร้อน อร่อย หวานร้อนจืดใส่เกลือเนาะ หน้ามืด เหมือนมันเผ็ดสุด แล้วมาเจอร้อนสุด หน้ามืด อุ้ย ไม่ไหว โมนาขอปิดคลิปก่อนนะคะ เนาะ วันนี้อร่อยอะ อร่อยไส้นะคะ แล้วก็แครอท เดี๋ยวโมนาจะปิดคลิป เดี๋ยวโมนาจะไปพักตัวเองแป๊บนึง เดี๋ยวมาเคลียร์ต่อ วันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามากดไลค์ กดเลิฟ และกดติดตาม ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์ก แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือ ป้าโมนาคนโคราชนะคะ ขอขอบคุณทุกท่าน และก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะ เดือนนี้ทั้งเดือนค่ะ เดือนมกราเนาะ สวัสดีปีใหม่ทั้งเดือนมกรา บางคนได้ชมคลิปบ้างแล้ว โมนาก็ได้สวัสดีก่อนหน้านี้บ้างแล้ว และคลิปนี้โมนาก็เห็นตัวโมนาเป็นๆ โมนาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด สวัสดีค่ะ เมียฝรั่งแบบบ้านๆค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นลมค่ะ